สวัสดีค่ะ นักเรียนม สอง ที่น่ารักทุกคนของคุณครูหมีนะคะ วันนี้คุณครูบุญธิดาก็ได้กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูก่อนว่าในเนื้อหาของบทนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรบ้าง อันแรกก็คือพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ ที่สองก็คือสารภาพ บทบาท สิทธิเสรีภาพและหน้าที่นะคะ ในฐานะที่เป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ อันที่สามก็คือผลจากการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีแล้วนะคะ และอันสุดท้ายนะคะ แนวทางการส่งเสริมนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักคำนี้ก่อน ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะ ช่วยกันอ่านเร็ว citizen ใช่ไหมคะ citizen หมายถึงอะไร ก็หมายถึงพลเมือง ประชาราษฎร์ ประสกนะคะ ประชาชนพลเมืองนะคะ หรือคนในบังคับนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูความหมายของคำว่าพลเมือง พลเมืองหมายถึงอะไรคะ ก็หมายถึงพละกำลังของประเทศใช่ไหมคะ ซึ่งมีส่วนเป็นเจ้าของประเทศนั่นเองค่ะ แล้วความเป็นพลเมืองเนี่ยเกิดได้จากอะไร เวลาคนเราอยู่ด้วยกันหลายๆคน มันก็จะเริ่มมีการเรียกว่าเป็นสังคมใช่ไหมคะ ซึ่งก็คือนั่นแหละหมายถึงการอยู่ร่วมกัน เมื่อคนในสังคมอยู่ร่วมกันมากขึ้น นะคะ โอกาสที่มีปัญหามันสามารถเกิดขึ้นไหมคะ มันสามารถเกิดขึ้นได้ พอปัญหามันเกิดขึ้นความขัดแย้งมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ตามไปด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงเกิดการจำกัดความของคำว่าพลเมืองนั่นเองค่ะ พลเมืองนะคะที่อยู่ในประเทศใดๆนะคะ บุคคลนั้นนะคะก็ต้องมีสัญชาติของประเทศนั้นนะคะ ตามกฎหมายของละประเทศใช่ไหมคะ อย่างเราเป็นพลเมืองของประเทศไทย เราก็ต้องมีสัญชาติไทยนะคะ เมื่อเราเป็นคนไทยเป็นพลเมืองไทย เราก็จะได้รับสิทธิ์นะคะ แล้วก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายของประเทศไทยนั่นเองค่ะ อ่ะเรารู้จักความหมายของคำว่าพลเมืองไปแล้ว ทีนี้เรามาดูในความหมายของคำว่าพลเมืองดีกันบ้าง พลเมืองดีหมายถึงอะไร ก็หมายถึงพลเมืองที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะ ได้อย่างครบถ้วนนะคะ ทำกิจที่ต้องทำและทำกิจที่ควรทำนะคะ จำไว้ให้ได้นะคะ คำศัพท์ต่อไปที่นักเรียนจะต้องรู้ความหมายนะคะ ก็คือคำว่าประชาธิปไตยนั่นเองนะคะ คำว่าประชาธิปไตยเนี่ยนักเรียนเคยได้ยิน เคยฟัง เคยเรียนมาแล้ว ลองตอบคุณครูสิคะ ประชาธิปไตยคืออะไรคะ รูปแบบการปกครองแบบประชาธิปไตยนะคะ มีต้นกำเนิดมาจากนครรัฐเอเธนของกรีกนะคะ ซึ่งเป็นอารยธรรมที่เริ่มตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะคะ โดยการปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ยมีหลักการยังไงบ้างนักเรียนมาดูกันเลยนะคะ หลักการที่หนึ่งนะคะ ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจ คำนี้หมายถึงอะไร หมายถึงประชาชนมีสิทธิ์มีเสรีภาพในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย แล้วก็มีอำนาจนะคะ มีหน้าที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปร่างกฎหมายที่ปกครองแบบประชาธิปไตยนั่นเองนะคะ สอง มีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด ลืมหรือยังรัฐธรรมนูญเรามี ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เท่าไหร่ อ่า รัชกาลที่เจ็ดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ อำนาจสูงสุดที่ใช้ในการปกครองคืออำนาจอธิปไตยอำนาจอธิปไตยคืออะไร เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดในอีก อี พี ต่อไปนะคะ มีทั้งหมด ห้า หลักการ หนึ่ง อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนนะคะ สอง เสียงข้างมากนะคะ เราจะต้องฟังเสียงข้างมากและก็ไม่เมินเฉยต่อเสียงข้างน้อยนะคะ หลักนิติกรรมนะคะ สี่ สิทธิและเสรีภาพ และสุดท้ายนะคะ ความเสมอภาคนะคะ มาดูประเภทของการปกครองแบบประชาธิปไตยนะคะ ประชาธิปไตยเนี่ยแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือการปกครองแบบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข จำให้ได้นะคะ สอง ระบอบประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุข คำถามถามว่าแล้วประเทศไทยเนี่ยมีระบอบประชาธิปไตยแบบไหนคะ ตอบกันมาเลยค่ะ อ่า ประเทศไทยของเราปกครองแบบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเองค่ะ แล้วก็มีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด รูปแบบการปกครองจะเป็นแบบรัฐสภานะคะ โดยมีลักษณะนะคะ ใกล้เคียงและได้รับอิทธิพลมาจากประเทศสหราชอาณาจักรนะคะ หรือเราจะเรียกในที่เราจำนะคะ ก็คือประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ อ่า เรามาดู วาทะ วาทะหนึ่งนะคะ ประโยคประโยคหนึ่งนะคะ ที่ว่านะคะ ประชาธิปไตยคือการปกครองของประชาชน โดยประชาชนเพื่อประชาชนนะคะ วาทะนี้นะคะ เป็นของอดีตประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นนะคะ แห่งประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ถ้าพูดถึงสหรัฐอเมริกาเราก็จะนึกถึงการปกครองแบบประชาธิปไตยนะคะ เหมือนของไทยไหมคะ เหมือนกันแต่คนละรูปแบบของเรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแต่ของสหรัฐอเมริกาจะมีประธานาธิบดีเป็นประมุขนะคะ จากประโยคเนี่ยชัดเจนมากเลยค่ะ ประชาธิปไตยคือการปกครองของประชาชนนะคะ โดยประชาชนและเพื่อประชาชนนะคะ การปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ยจะฟังเสียงประชาชนนะคะ แม้แต่เราเลือกคนที่จะเข้าไปทำงานในระบอบการปกครองการเมืองการปกครองของไทยเนี่ย ประชาชนเป็นคนเลือกไหมคะ ใช่ ประชาชนเป็นคนเลือกใช่ไหมคะ เราเลือกสสเข้าไปใช่ไหมคะ นอกจากเลือกสสเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ เรายังเลือกตั้งอะไรอีกคะอ่า จากท้องถิ่นใช่ไหมคะ เราเลือกอะไรคะ ผู้ใหญ่บ้าน เราเลือกกำนันใช่ไหมคะ เราเลือกนายกใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เราประชาชนมีสิทธิ์ในการ ปกครองประเทศนะคะ ประชาธิปไตยก็มาจากประชาชนนั่นเองค่ะ สังคมประชาธิปไตยมีลักษณะอย่างไรนะคะ หนึ่ง อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนใช่ไหมคะ ยึดหลักความเสมอภาคทุกคนเท่าเทียมกันนะคะ ยึดหลักนิติธรรมนะคะ มีกฎหมายรับรองคุ้มครองนะคะ และช่วยเหลือใช่ไหมคะ ยึดหลักการประนีประนอมใช่ไหมคะ ยอมรับการตัดสินใจของฝ่ายเสียงข้างมากนะคะ แต่ก็จะเราละเลยเสียงข้างน้อยไหม ไม่ละเลยนะคะ ยึดหลักการเคารพเหตุผลใช่ไหมคะ และสุดท้ายคือประชาชนทุกคนมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมนั่นเองค่ะ อ่ะเรารู้ลักษณะทางสังคมตามวิถีประชาธิปไตยมาแล้วกันแล้วนะคะ มาดูลักษณะของพลเมืองดีกันบ้าง พลเมืองดีควรมีลักษณะแบบไหนคะ เคารพต่อเหตุผลใช่ไหมคะ มีจิตสาธารณะช่วยเหลือผู้อื่นใช่ไหมคะ เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะ นี่ก็คือความเท่าเทียมกันนั่นเองนะคะ เคารพกฎหมายก็คือหลักนิติกรรมนะคะ และสุดท้ายต้องมีคุณธรรมจริยธรรมในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะ อ่านะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยนะคะ จึงหมายถึงการที่พลเมืองเนี่ยมีคุณลักษณะที่สำคัญนะคะ ต้องเป็นคนยึดมั่นในหลักศีลธรรมตามศาสนาที่ตัวเองนับถือนะคะ มีหลักการในการทำประชาธิปไตยในการดำรงชีวิตใช่ไหมคะ ปฏิบัติตนนะคะตามกฎหมายนะคะ และก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วยนะคะ มีการช่วยเหลือจิตใจที่เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะจะทำให้สังคมประชาธิปไตยนะคะ และพลเมืองและประชาชนในประเทศของเราเนี่ยจะอยู่อย่างสงบสุขนะคะ และก็จะมีความสุขใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะมีคำถามใช่ไหมคะว่าครูครับครูคะผมหนูเนี่ยยังอายุไม่ถึง สิบแปด ปีเลย ยังไม่สามารถที่จะไปเลือกสสสวได้ใช่ไหมคะ แล้วหนูเนี่ยจะเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยอย่างไรนะคะ เรามาดูกิจกรรมเห็นไหมคะในหน้าจอคืออะไรคะ ดื่มพับเก็บมันเป็นกิจกรรมของโรงเรียนเราใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะจุดเล็กๆนะคะ ในพื้นฐานที่นักเรียนต้องเจอในแต่ละวันเนี่ยกิจกรรมสิ่งต่างๆที่เรียนได้ปฏิบัติดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยแหละ เนี่ยแหละคือ วิถีในการเป็นพลเมืองดีตามประชาธิปไตยนะคะ มาดูสิคะว่ามันเป็นพลเมืองดีได้อย่างไรนะคะ กิจกรรมของเรามันมีการตั้งแต่อะไรคะ ประชุมร่วมกันใช่ไหมคะ ประชุมร่วมกัน มีการเสนอแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรคะ พี่ก็ต้องช่วยน้องใช่ไหมคะ หมายถึงอะไรคะ ก็คือการเอื้อเฟื้อดูแลซึ่งกันและกัน อ่ะ เป็นพี่ดูแลน้อง น้องไม่เข้าใจเราอธิบายให้พี่ใช่ไหมคะ การฟังเสียงข้างมากใช่ไหม เรามีการโหวตใช่ไหมคะ โหวตแสดงความคิดเห็นแต่ละคนก็คิดเห็นไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เรามีวินัยมีกติกาใช่ไหมคะ อย่างน้องๆเนี่ยต้องดื่มนม ตรงเวลาพร้อมกันใช่ไหมคะ พับกล่องให้อะไรคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็ไปหย่อนให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ มีการประชาสัมพันธ์นำเสนอต่อชุมชนเห็นไหมคะ นอกจากเราจะรู้ในโรงเรียนแล้วเราก็ยังมีตัวแทนที่ออกไปเผยแพร่ความรู้ให้สู่ชุมชนนะคะ และสุดท้ายนะคะ นอกจากกิจกรรมดื่มพับเก็บแล้วนะคะ นักเรียนยังได้ ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดียังไงคะ ก็คือการเลือกตั้งนะคะ การตั้งแต่เลือกหัวหน้าห้องนะคะ จนมาเลือกอะไรคะ ประธานนักเรียนคณะกรรมการนักเรียนนั่นเองนะคะ ส่วนในด้านคุณธรรมจริยธรรมนะคะ นักเรียนก็มีการทำบุญตักบาตรนะคะ ซึ่งโรงเรียนเราก็จะมีกิจกรรมในวันพฤหัสใช่ไหมคะ จะมีการถวายเพลที่สลับเวียนกันไปใช่ไหมคะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ครูมีคำถามนะคะ คำถามถามว่านักเรียนคิดว่าพลเมืองดีต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง อ่า ให้นักเรียนฟังคำถามและคิดไว้ก่อนนะคะ สอง ถ้าทุกคนในสังคมปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีจะส่งผลต่อสังคมอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อนักเรียนคิดแล้วมีคำตอบในหัวแล้ว ให้นักเรียนจดคำถามนะคะ แล้วก็พร้อมคำตอบนะคะ ส่งมาให้คุณครูนะคะ ในแชทส่วนตัวเช่นเดิมนะคะ ครูจะเช็คชื่อและให้คะแนนลงไปนะคะ อ่าในปัจจุบันนะคะ เราก็รู้กันอยู่ใช่ไหมคะว่าประเทศไทยตอนนี้กำลังประสบปัญหาอะไรคะ อ่า การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ ยิ่งตอนนี้เนี่ย คนติดเชื้อสูงมากๆ ปัญหาแบบเยอะมากๆนะคะ ทั้งวัคซีน ทั้งเตียงไม่พอ ทั้ง เอ่อ เศรษฐกิจก็แย่ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นข่าวตัวอย่างข่าวที่คุณครูเอามาให้นักเรียนดูนะคะ เอ่อ บางคนนะคะก็ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนได้ตามกำลังที่ตัวเองมี อันนี้คืออะไรคะ เซฟร้านอาหารใช่ไหมคะ การประกาศปิดร้านอาหารให้ไม่ให้รับประทานในร้านใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีร้านอาหารที่ไปซื้อไปตุนอาหารไว้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ขายมันก็จะเน่าใช่ไหมคะ ก็จะมีคนเข้ามาช่วยซื้ออาหารของร้านนั้นๆนะคะ อันนี้จะเป็นการบริจาคอาหารให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอหรือพยาบาลนะคะ ซึ่งเขาทำงานหนักมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นการบริจาคชุด พี พี อี นะคะ ชุด พี พี อี อันนี้พี่บอยปกรณ์ใช่ไหมคะ เห็นไหม สวัสดีค่ะคุณบอย โรงพยาบาลสุรินทร์ใช่ไหมคะ ได้รับชุด พี พี อี จากคุณบอยนะคะ โรงพยาบาล บ้านเกิดของคุณครูเองใช่ไหมคะ ชุด พี พี อี คืออะไรคะ นักเรียนก็คือชุดที่หมอพยาบาลจะต้องใส่คลุมใช่ไหมคะ เพื่อป้องกันการรับเชื้อใช่ไหมคะ จะคลุมแล้วก็ต้องถอดทิ้งใส่ห้ามใส่ซ้ำเนาะ ชุด พี พี อี ก็จึงสำคัญมากในการปฏิบัติหน้าที่ของคุณหมอคุณพยาบาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดาราก็คืออาร์ตประสุทธิ์นะคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะ ยังมีอีกหลายๆคนที่เขาหมั่นทำความดีนะคะ แล้วก็ทำความดีช่วยเหลือประชาชนในช่วงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ช่วยกัน ประเทศไทยเราจะเป็นยังไงอ่ะ มันก็คงจะแย่ไปกว่านี้ใช่ไหมคะ ยัง ยังไม่จบนะคะ แล้วคำถามสุดท้ายที่ครูจะถามนักเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือครูอยากถามนักเรียนว่าถ้านักเรียนเนี่ยสามารถปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีได้อย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงเนี้ย ช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย นักเรียนสามารถปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีได้อย่างไรนะคะ เขียนคำตอบแล้วส่ง มาให้คุณครูทางแชทส่วนตัวเช่นเดิมนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการนำเสนอใน อี พี นี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้นะคะ ได้หลักการปฏิบัติตัวนะคะ เป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ ถ้านักคุณครูพูดผิด หรือคุณครูพูดเร็วเกินไป หรือนักเรียนไม่เข้าใจสามารถทักมาถามส่วนตัวคุณครูได้นะคะ คุณครูยินดีที่จะอธิบายให้นักเรียนเข้าใจนะคะ ซึ่งเนื้อหานี้มันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ในเรื่องการเมืองการปกครองการประชาธิปไตยเนี่ยนักเรียนเรียนมาแล้วนะคะ มีความรู้พื้นฐานมาพอสมควรแล้วนะคะ หวังว่า ความรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียนนะคะ ก็ครูก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ ขอให้นักเรียนดูแลตัวเองนะคะ อย่าประมาท การ์ดอย่าตก ตอนนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลย แม้แต่ตัวเราเองเนี่ยนะคะ ห้ามถอดแมสนะคะ ห้ามไปในที่เสี่ยงนะคะ ดังนั้นนะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ สู้ๆนะคะ